เดือนกุมภาพันธ์กำลังจะผ่านไป และพอเดือนนี้มันสั้น หลายคนเลยรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็ว หลายคนดีใจที่ได้เงินเดือนเร็วขึ้น และคนไร้คู่อีกหลายคน ก็คงดีใจที่เดือนแห่งความรักกำลังจะผ่านไปเสียที ส่วนสำหรับฉันมันเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นกิจการที่ดี ก็ถ้าจะมีสักเดือนที่เค้กจะขายดี ก็คงไม่พ้นกุมภานี้หรอกนะ ฮัลโหลว่าไงแก
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ฉันกำลังอบเค้กอยู่น่ะ
ไม่มีเวลาให้เพื่อนฝูงเลยนะ จะเก็บเงินแต่งงานหรือไงคะคุณ
นี่แก ฉันยังหาเจ้าภาพร่วมยังไม่ได้เลยนะ
มันก็ไม่แน่หรอกนะของแบบเนี้ย
สาธุ ให้มันเจอทีเถอะ ถ้ามันมีจริงนะแก ขอให้มันโผล่มาวันนี้เลย เออแก แค่นี้ก่อนนะ เค้กฉันอบเสร็จละ อุ้ยแม่ร้อนร้อนร้อน
คุณครับ โทษครับ ขอโทษนะครับ
โอ๊ย หน้าเละหมดเลยอ่ะ
หน้ายังดีอยู่เลย
เมื่อกี้คุณว่าไงนะ
ขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมพาไปซื้อใหม่
แต่นี่มันของลูกค้าเขาสั่งฉันไว้
งั้นไปซื้อของมาทำใหม่ได้ไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปซื้อ
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นครับ ขอร้องนะครับ นะครับ อย่าให้ผมรู้สึกผิดกว่านี้เลย
ก็ได้ ไม่ไปเหรอ
อ๋อ ครับ
ต้องเอาเกียร์ก่อนป่ะ
เออ เออ เอาไงดีล่ะทีนี้ อุตส่าห์ชวนขึ้นรถมาได้ละ ดันไม่กล้าคุย
ชอบเหรอคะ
โป๊ะเชะแหม ดันถามซะตรง ครับ
ชอบแบบกระทัดรัดเหรอคะ
ชอบ ผู้หญิงชัดเจนแบบเนี้ย ก็สมส่วนนะครับ
แต่ดูภายนอกคนละบุคลิกกับคุณเลยนะคะ แล้วคิดว่าจะไปกันได้ไกลเหรอ
รุกหนักรุกหนัก เดี๋ยวโดนสวนระวังจะโจก ก็คงไปได้เรื่อยๆแหละครับ แล้วชอบบ้างไหมล่ะครับ มาแล้ว ขวาตรงเข้าปลายคาง
ก็เล็งๆไว้อยู่เหมือนกันนะ ว่าอยากได้รถขนาดนี้สักคัน
เอาซะหัวทิ่ม
เป็นอะไรไปคะ เบรกทำไม
ถ้าเบรกแรงกว่านี้ถุงลมทำงานแน่นอน
เดี๋ยวลงไปช่วยเข็นไหมคะ
ใครเขาใช้ผู้หญิงเข็นรถกันครับ ผมจอดได้
โอ้ยเก่งอ่ะ มีไว้ที่บ้านก็คงดีเนาะ ฉันหมายถึงรถ คืออะไรอ่ะ
ตั้งแต่วันเกิดนะครับ
วันเกิดแฟนเหรอ
วันเกิดมาครับ แป๊บนึงนะครับ
นี่ถึงขนาดต้องตั้งเตือนด้วยเหรอ อีกหน่อยก็จำอะไรไม่ได้หรอก
ความจริงจำได้ทุกอย่างแหละครับ แต่นี่เป็นเรื่องของความเอาใจใส่มากกว่า
หูย เมื่อกี้ยังเล่นเป็นเฟอร์บี้อยู่เลย
<laughs> ถ้าไม่เชื่อลองบอกวันเกิดของคุณมาก็ได้ ผมจำได้แน่นอน
หลอกถามกันนี่
ไม่ได้หลอก ถามตรงๆนั่นแหละ ไม่บอกเหรอ
เอางี้ละกัน เอาไว้ทดลองระบบความเอาใจใส่ของรถคุณ
เปิดเพลงแล้วครับ
รถตัวเองนี่ จะทำอะไรก็ทำเถอะ
วิทยุหรือซีดีครับ
วิทยุแล้วกัน แล้วแต่โชคชะตาดี
ดีเหมือนกันครับ
คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า
เป็นกันหรือเปล่า
อยากอ่านความคิดเธอออก ช่วยบอกสักคำได้ไหม คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า
เราจะได้เจอกันอีกไหมครับ
ขับรถดีๆนะคะ ก็รู้แล้วนี่ ว่าบ้านอยู่ไหน
คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ตำรวจก็ไม่เคยจับตัวเองเข้าคุก ช่างตัดผมก็ยังต้องให้คนอื่นตัดให้ คนทำเค้กก็คงไม่ทำเค้กให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองหรอก
คิดเหมือนกันหรือเปล่า เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า
หน้าเละหมดเลย
เป็นเหมือนฉันหรือเปล่า